จังหวัดมุกดาหาร ผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระชังตามริมฝั่งแม่น้ำโขง ร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเยียวยาและไกล่เกลี่ยความเสียหาย ผลกระทบจากกระชังปลาขาดไหลไปชนกระสังปลารายอื่น จนได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 800,000 บาท วันที่ 15 ตุลาคม 2568 จากกรณีวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีกระชังปลาขนาดใหญ่จำนวน 60 หลุม ถูกน้ำพัดมาจากพื้นที่ตอนเหนือของแม่น้ำโขงบริเวณหน้าวัดบ้านนาโพใหญ่ โดยมีนางไพบูลย์ ยื่นสุขถนนสำราญชายโขงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นเจ้าของกระชังปลาดังกล่าว และได้ไหลไปชนกระชังปลาของชาวบ้านรายอื่นๆ ได้รับความเสียหายจำนวน 7 รายและแพตำรวจน้ำได้รับความเสียหายตามที่เสนอข่าวไปแล้ว นางสาวนิสาชน ทองเภาอายุ 35 ปี เจ้าของกระชังปลาเปิดเผยว่า
คือตอนแรกนะเมื่อวานนี่ฝนตกจ้ะแล้วก็มันมีลมแล้วก็มีกระชังอีกเจ้าหนึ่งมันหลุดมาแล้วก็มาชนกับกระชังหนู
ครับจะเป็นยังไง
แต่ว่านี่กระชังหนูก็เลยโดนไปปลาประมาณเก้าหลุมปลาออกไปเบิดจักเลย
ปลาออกปลาออกไปในน้ำหนองโขงเลย
แม่นจ้ะ
เก้าหลุม
แม่นมันจะมีปลาพร้อมที่จับเนี่ยกับประมาณสี่หลุมสี่หลุมใหญ่แล้วก็อีกห้าหลุมน่ะเป็นปลาน้อยจ้ะปลาประมาณ3-4ขีดไล่เป็นตัวละ20 บาท
ปลานี่มันพร้อมจะจับขายเลยคุณบอก
แม่นจ้ะตอนแรกหนูจะจับขายคือวันพุธที่จะฮอดนี่แต่ว่าหากมาโดนก่อนจ้ะ
ที่นี่มันเสียหายไอ้ยอดเสียหายของเรานี่ประเมินลงแล้วมื้อนี้เขาประเมินลงแล้วประมาณเท่าไหร่
มันรวมแล้วคือหนูรวมแต่ค่าปลานะจะประมาณ 367,400 คือแค่ลูกปลายังไม่รวมค่า
ตนเองเลี้ยงปลากระชังจำนวน 89 กระชังและมีกระชังปลาของนายผู้ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง อยู่ใกล้กับกระชังปลาของตนเอง เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ได้มีฝนตกหนักและมีลมแรงทำให้กระชังปลาของนายผู้ได้หลุดและลอยมาชน กระชังปลาของตนเอง จนได้รับความเสียหาย และมีปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังหลุดไปจากแพลงไปในแม่น้ำโขงจำนวน 9 กระชังมูลค่าเสียหายก็ประมาณ 500,000 บาท ตนเองและกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังจำนวน 6 รายได้เข้าแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารแล้ว และอยากให้มีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยกับเจ้าของกระชังที่ไหลมาชนจนได้รับความเสียหาย จนถึงวันนี้ยังไม่มีการพูดคุยเรื่องความเสียหายใด ๆ เลย ด้านนายอดุลศิริมัน หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองมุกดาหาร ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจ พร้อมด้วยนางสาวณัฐนาถมีศรีสทเขต1เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและชาวบ้าน ได้เข้าช่วยเหลือทำการยกกระชังปลาที่ได้รับความเสียหายจากแรงอัดของกระชังปลาที่ไหลมากับน้ำ เอาขึ้นมาไว้บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง นายอดุล สิริมัน กล่าวว่า จากกรณีกระชังปลานิลไหลมาทับที่แพของตำรวจน้ำนั้น
มีความเสียหายกระชังปลานะครับ สี่ห้าหกเจ้านะครับ ได้รับความเสียหายแล้วก็ทำให้
รับความเสียหายจากอะไรครับ จากชาวบ้านที่พูด
เห็นว่ามีความเสียหายว่าช่วงนั้นมันมีพายุแล้วก็มีฝนตกหนักด้วย
และทีนี้
และทำให้กระชังขาดแล้วก็ไหลตามน้ำมา
ไหลมาชนกระชังปลา
ไหลมา ไหลมาแล้วก็คือแปลว่ากระชังที่อยู่ด้านเหนือสุดเนี่ยไหลลงมา แล้วก็กระชังมีปริมาณเยอะๆ แล้วก็มีน้ำหนัก แล้วก็มีแรงอัดหรือขยะตามน้ำโขงก็จะทำให้บีบอัดและก็เกิดความเสียหายนะครับ นั่นคือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ แล้วก็ทราบว่ามีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกระชังหรือเลี้ยงปลานิลเนี่ยได้รับความเสียหายก็หลาย
และในวันนี้ได้มีชาวบ้านที่เลี้ยงปลาในกระชังชุมชนนาโพใหญ่ ได้ขอความช่วยเหลือให้หน่วยงานที่รับผิดชอบได้หาทางเจรจาในการเยียวยาเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้ทางกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชังยังมีการขึ้นทะเบียนของกรมประมงอยู่แล้ว คงหาทางแก้ไขโดยเร็ว อย่างไรก็ตามจะได้ตรวจสอบเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามแนวทางต่อไป อนุศักดิ์ สวภา แสนวิเศษ มุกดาหารรายงาน
มันเกิดอุบัติเหตุ น่าจะ เพราะว่าเพิ่นต้องท่าเขาประกาศมาอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นภัยพิบัติบ่